สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยละกันนะครับผม <coughs> วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดเกศไชโยกันนะครับผม เป็นพิมพ์ อกวีนะพี่นะ ก็ได้มาสักพักแล้วแหละแต่ก็ ไม่ได้ มา ให้ชมดูนะครับผม เนี่ยกรอบนี้ผมสั่งทำนะ ไม่ใช่สั่งทำดิซื้อมือสองมานะครับผม ซื้อมือสองมา เอามา 1,550 บาทนะครับผม ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเป็นกรอบโบราณนะครับเนี่ยกรอบโบราณ ก็ได้สมเด็จ3ชิ้นมานะครับผมเป็น สภาพหัก3ท่อนนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์ อกวีนะครับผมเท่าที่ผมดูนะเป็นพิมพ์อกวีนะ เนี่ย แต่สภาพนี่กร่อนมากแล้วนะครับผม อันนี้คือมองผ่านกรอบนะครับกรอบเก่านะผมอาจจะลายหน่อยนะครับ แต่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะพี่นะ เนี่ยเนื้อหามวลสาร เป็นพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับผมก็คือ เจ้าของเดิมแฝนแล้วโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยรอยแบบ เนื้อเน่านะพี่เขาเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้อเน่าเนี่ยแหละครับสมเด็จเนื้อเน่า ก็คือโดนน้ำโดนเหงื่อโดนอะไรต่างๆนะครับผม ผมก็ได้กรอบมาพอดีเลย ได้มีแบบ เปิดปิดดูได้นะครับผม มีกรอบเปิดปิดดูได้เนี่ย ดูกันจะจะแจ่มๆไปเลยนะครับผม สำหรับสมเด็จวัดเกศไชโย เพิ่งได้มาเป็นองค์แรกเลยนะครับผมที่เล่นมา เป็นได้มาในราคาไม่แพงนะครับผม เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเนี่ย เนื้อหามวลสารอะไรแบบชัดเจนนะครับ ออกเหลืองออก น้ำตาลนะครับผมออกเนื้อแบบ ขาวๆขุ่นๆอันนี้คือผุพังมากไปแล้วนะครับเนี่ยดูหูเนี่ย เส้นหูจะมีขึ้นมานี่คือดูเป็นถ้าดูตรงๆไม่เห็นนะพี่นะเนี่ย ดูตรงๆนี่ไม่เห็นต้องได้เอียงดูนะครับเนี่ย เอียงดูนี่จะเห็นเป็นเส้นขึ้นเลย คือพิมพ์7ชั้นอกวีนะครับผม เนื้อหายไป นิดนึงนะผมถ้าครบเนี่ยแพงถ้าครบเนี่ย องค์นี้ต้องมีอยู่เกือบแสนนะครับผมเกือบแสนเลยทีเดียว สภาพนี้ก็ไม่ถึงแสนนะครับผมประมาณ 4-5 หมื่นอะไรประมาณนี้ก็ สามารถเช่ามาศึกษาได้นะผมขอแค่เป็นพระแท้นะพี่นะ ผมก็เอามาไม่แพงมากผมก็เอาไว้ศึกษาสะสมเหมือนกันนะครับผม เอาไว้ดูเนื้อหามวลสารนะครับเนี่ย สมเด็จวัดเกศไชโยว่าจะแกะออกมาแกะไม่ได้พี่มันแยกกันเลยนั่นแหละแกะออกมานี่คือแบบเป็นชิ้นใครชิ้นมันเลยก็เลยแบบ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเนี่ยดูความลึกของ เส้นนะครับเนี่ยมีนะพี่นะคือพระจะหดตัวลงเพราะว่ายิ่งเก่ายิ่งหดยิ่งโดนน้ำยิ่งโดนอะไรต่างๆพระยิ่งหดตัวนะครับผม เนี่ยลักษณะพระหดตัวมานะครับเนื้อเน่าพี่เขาเรียกว่าเนื้อเน่าเนี่ยนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ขอแค่แท้ก็เป็นพุทธคุณแล้วนะครับผม ใช้ได้นะพี่นะ ดูเนื้อหามวลสาร โห ถ้าไปซ่อมนี่ก็ต้องมี หมื่นอัพแน่นอนนะครับผมค่าซ่อม แต่ซ่อมแล้วต้อง ขายยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็อยู่ที่มุมมองนะบางคนก็ซื้อนะผมบางคนก็ไม่ซื้อแล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมอง แต่สำหรับผมพระองค์นี้ดูง่ายนะพี่นะ ดูง่าย1ใน25พิมพ์นะครับผม1ใน25พิมพ์ พิมพ์7ชั้นนิยมพิมพ์อกตัน อกล่องอกตลอดอะไรก็เป็น3พิมพ์นิยม4พิมพ์นิยมนะผม หูปลาบ่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็อยู่ในโหมด ใกล้เคียงกับ7ชั้นนะครับผมแต่เป็นอกวีนะครับเนี่ย อกวี เนี่ยดูเนื้อด้านในนะครับเนี่ย อันนี้คราบหิ้งเดิมๆยังเกาะอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับพี่ๆก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยละกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ ขอบคุณครับผม